Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
จริงๆแล้วตามหลักอะค่ะน้องแอมรูปหน้าแบบไหนที่เรียกว่าสวยเป๊ะคะถ้าเราไปไล่ดูแบบหน้าตานายแบบนางแบบดาราบางคนเนี่ยจะเห็นเลยว่าจุดเด่นจริงๆแล้วอยู่ที่กรอบหน้าเขาสวยกรอบหน้าเขาชัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสงสัยว่าจริงๆแล้วอันไหนเหมาะกับหน้าเราหรือเราควรจะทำอันไหนมากกว่า
ต้อง
เทคนิคการฉีดเนี่ยต้องได้มาตรฐาน มีวิธีฉีดที่ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ sterile ทำให้ลดโอกาสการติดเชื้อ ลดโอกาสการเข้าเส้นเลือด ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นผลข้างเคียงที่ค่อนข้างสำคัญ
อือฮึ
แล้วก็น่ากลัวของฟิลเลอร์เลย
อืมอืมที่เราเห็นเป็นข่าวกันอะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ เมื่อคุณฟัง podcast จบ episode คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวกับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลค่ะ คุณผู้ฟังคะ จริงๆ ถ้าใครที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ย ก็จะรู้ว่าหมอก็จะเป็นสายแบบชอบดูแลตัวเอง สายธรรมชาติเนาะ ชอบออกกำลังกาย ชอบทานอาหารเฮลตี้อะไรต่างๆ ให้ความสำคัญกับเรื่องการนอนการไม่เครียด แต่จริงๆแล้วหมอก็ต้องยอมรับนะคะว่าดูแลตัวเองธรรมชาติอย่างเดียวหรือสวยธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ย <laughs> มันก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับวัย สี่สิบ กว่าอย่างหมอเนาะ บางทีก็อาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยบ้างแบบสวยด้วยเทคโนโลยีบ้างในบางจังหวะนะคะ ซึ่งจริงเนี่ยเทคโนโลยีที่เราใช้ในการดูแลรูปหน้าดูแลใบหน้าเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ศาสตร์ของเรื่องการปรับรูปหน้าการดูแลให้รูปหน้าสวยเป๊ะเนี่ยก็พัฒนาไปมากในปัจจุบัน ซึ่งจริงแล้วคุณหมอที่จะดูแลด้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณหมอทางด้านผิวหนังนะคะ วันนี้หมอก็เลยอยากจะชวนคุณหมอรุ่นน้องท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการปรับรูปหน้าด้วยเทคโนโลยีต่างๆในปัจจุบันเนี่ยมาคุยกันว่าเอ๊ะเราอัปเดตกันหน่อยซิว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้วก็รูปหน้าที่เป๊ะนี่มันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ค่ะขอเชิญพบกับคุณหมอแอม แพทย์หญิงอภิชยาธัญญาวุฒิ แพทย์วุฒิบัตรตจวิทยา แพทย์ผิวหนังประจำโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแอม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ขอเรียกน้องแอมแล้วกันนะคะ
ยินดีเลยค่ะพี่ผิง
ค่ะ ก็จริงๆวันนี้ดีใจมากเลยที่น้องแอมมาคุยในวันนี้
ค่ะ
จริงๆต้องแอบกระซิบบอกคุณผู้ฟังเลยแหละว่าน้องแอมเนี่ยก็คือเป็นหมอผิวหนังที่เก่งมากๆคนนึง แล้วก็มีส่วนช่วยในการดูแลความสวยของพี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
เออวันนั้นคุยกับน้องแอมหลายเรื่องเนาะแล้วพี่ก็คิดถึงเรื่องนึงที่คือคนปัจจุบันเนี่ยก็จะบอกว่าเอ๊ะหน้าแบบนั้นสวยเป๊ะหน้าแบบนี้สวยเป๊ะจริงๆแล้วตามหลักอะค่ะน้องแอมรูปหน้าแบบไหนที่เรียกว่าสวยเป๊ะคะ
ค่ะ คือจริงๆเดิมอะค่ะ รูปหน้าแบบที่คิดว่าสวยเป๊ะแบบ ideal ในแบบเดิมก็คือใบหน้ารูปไข่หรือว่า oval shape นะคะ แต่ว่าในช่วงหลังๆ
อืม
คือมันก็เริ่มมีเทรนด์ว่าหน้าที่เป็นทรงหัวใจหรือว่า heart shape คือ
อืม
เริ่มมีเหลี่ยมมุมเนี่ย มี cheekbone มี jawline ที่ชัดขึ้น
อืม
หรือว่าที่เรียกว่าสายฝออะค่ะ ก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น
อืม
ทีนี้ลักษณะสำคัญของหน้าแบบนี้ก็คือจะมีกรอบหน้าชัด แล้วก็หน้าค่อนข้างลีหรือว่าหน้ากระชับนิดนึง
หน้าแบบน้องแอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs>
ใช่เลยค่ะ <chuckles> ทีนี้ปัญหาคือคนเอเชียเนี่ยเราจะไม่ค่อยมี
เออ
anterior projection คือหน้าเราอะค่ะจะค่อนข้างกว้างแล้วก็แบน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่พอมีรูปหน้ารูปหัวใจเนี่ย มันก็เลยไม่ได้ดูสวยเท่ากับเวลาฝรั่งเขามีรูปหน้ารูปหัวใจ
ค่ะ
นี่มันก็เลยเป็นเหตุทำให้เราต้องเริ่มเปลี่ยนบางฟีเจอร์
อ๋อ
หรือว่าต้องแบบปรับรูปหน้าบางอย่างเพื่อให้สวยขึ้น แต่ว่าส่วนตัวค่ะ คิดว่าไม่ได้ขึ้นกับรูปทรง ไม่ว่าจะเป็นรูปไข่หรือรูปหัวใจเนี่ยก็สวยเหมือนกัน
อือฮึ
แต่คิดว่าเป็นเรื่องของความ
อืม
symmetry หรือว่าความ harmonize ของ curve หน้าไม่มีความหย่อนคล้อยเนี่ยเป็นรูปหน้าแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
อื ม ก็คือเหมือน personalize แล้วแต่คนใช่ไหมคะน้องแอม
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างหน้ากลมแบบพี่ก็จะสวยเป๊ะได้ใช่ไหมคะ
สวยเป๊ะได้เช่นกันค่ะ <chuckles>
<laughs> ทีเนี้ยอย่างปัญหาเรื่องรูปหน้าที่แบบคนมักจะเข้ามาปรึกษาน้องแอมนี่มีอะไรบ้างอะคะ
จริงๆแล้วหลักๆเวลาคนไข้เข้ามานะคะ ก็จะมีสองอันเลย
อือฮึ
อันแรกก็คืออยากแก้ไขส่วนที่ไม่ชอบ อย่างเช่นรู้สึกว่าอ่ะผิวไม่กระชับ
อืม
ผิวหย่อนคล้อย หรือว่ามีร่องแก้ม
อือฮึ
มีถุงใต้ตา กับอีกกลุ่มหนึ่งเลยก็จะเป็นคนไข้ที่อายุน้อยหน่อย
อืม
คืออยากปรับรูปหน้า อย่างเช่นอยากหน้ายาวขึ้น
อือฮึ
อยากหน้าผากสวยขึ้นจากเดิมที่หน้าผากมันไม่ smooth หรือมันหว่ำเข้าไป หรือว่าอยากจมูกโด่งขึ้น
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
แบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆ
อือฮึ อือฮึอย่างพอคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยรูปหน้ามักจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะน้องแอม
ใช่ค่ะ
อืมมันมันเปลี่ยนยังไงบ้างอะแล้วเพราะอะไร
จากเดิมค่ะ เมื่อตอนเราอายุน้อยๆเนี่ย เชฟจริงๆเราจะเด่นแถวตา จมูก คือเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำใช่ไหมคะ
อือฮึ
ก็คือเป็นหน้ารูปไข่ จุดเด่นก็คือตา จมูก มี anterior projection ที่สวยงาม
อืมอืม อือฮึ
แต่พอเราอายุเริ่มมากขึ้นนะคะ
อือฮึ
มันก็จะ reverse คือกลับเป็นสามเหลี่ยมหัวตั้ง คือ
อืม
เหมือนช่วงล่างจะเริ่มดูหนักกว่าด้านบน เริ่มมีความหย่อนคล้อย หรือว่าหน้าเริ่มแบนลง เริ่มมีมิติน้อยลงค่ะ
ความเด่นเริ่มมาที่ช่วงล่างอืม
ใช่พวก curve ก็จะเริ่มไม่ smooth เหมือนเดิม อย่างเช่นโหนกแก้ม มันก็จะเริ่มมี stepping หรือว่ามันจะเริ่มดูสะดุด เริ่มมีเส้นกลางแก้ม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาคนเราถ่ายแบบว่าเซลฟี่ก็เลยชอบก้มหน้าให้แบบหน้าดูเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่ ก็จะดูเป็นสามเหลี่ยมคว่ำดูเด็กค่ะ ก็คือตาก็จะดูโต จมูกดูโด่ง แล้วก็ไม่ค่อยเห็นความหย่อนคล้อย
อ่า เวลาเราใส่พวกฟิลเตอร์หน้าเด็กอะสังเกตเลยนะมันจะปรับให้เราแบบหน้าผากชัดขึ้นตาโตขึ้นโหนกแก้มชัดขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะเน้นด้านบนให้ดูฟีเจอร์ด้านบนชัดขึ้น ในขณะที่ข้างล่างนี่ก็จะดูเล็กลง หรือแบบเด่นน้อยลง
อ่า อย่างเมื่อกี้น้องแอมพูดถึงกรอบหน้ากรอบหน้านี่สำคัญเลยใช่ไหม
ค่ะ กรอบหน้าจริงเหมือนไม่สำคัญแต่สำคัญมากเลยค่ะ
อืม สำคัญยังไงคะ
การที่เรามีกรอบหน้าชัดเจนนะคะ มันเกิดจากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกของเราที่มันเป็นทรงสวย หรือว่าผิวที่มันกระชับ ชั้นไขมันที่มันยังไม่เคลื่อนตัวหย่อนลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นการที่มีกรอบหน้าชัดเจนเนี่ยทำให้เราดูอ่อนเยาว์
ค่ะ
โดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ยทำให้ดูหน้าเรียวแล้วก็กระชับมากขึ้น
อืม
คือดูเป็นรูปหน้าที่ค่อนข้างเพอร์เฟกต์ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยการที่มีกรอบหน้าที่ดูแข็งแรงหรือว่าดูสตรองเนี่ยจะทำให้เขาดูมีอำนาจดูหล่อขึ้นค่ะดูมีความอัลฟานิดนึงค่ะพี่ผิง
อืม อืม อืม
<laughs>
<laughs> ทำไมเวลาพูดถึงสิ่งนี้เลยน้องแอมต้องบอกว่า
เสียงดูมีพลังขึ้นมาทันทีค่ะ
เออแต่ว่าตายิ้มยิ้มยังไงไม่รู้นี่ขนาดพี่ได้ยินแต่เสียงพี่ยังรู้เลยว่าแอมตายิ้มอยู่
<laughs> เคลิ้มนิดหน่อยค่ะ <laughs>
<laughs> ใช่กรอบหน้าพี่เคยได้ยินมีคนบอกว่ากรอบหน้านี่ก็คือเหมือนกรอบรูปเนาะคือรูปมันสวยไม่สวยแต่มันต้องอยู่ที่ว่าอยู่ในกรอบที่สวยหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนจะไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วสำคัญมากเลยค่ะ
เออเนาะอย่างจริงถ้าเราไปไล่ดูแบบหน้าตานายแบบนางแบบดาราบางคนเนี่ยจะเห็นเลยว่าจุดเด่นจริงๆแล้วอยู่ที่กรอบหน้าเขาสวยกรอบหน้าเขาชัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคนิคอะไรบ้างคะอย่างนี้เลยเริ่มจากกรอบหน้าอย่างเงี้ยบางคนพอฟังเราคุยอาจจะแบบไปเริ่มดูกระจกแล้วเอ๊ะฉันกรอบหน้าไม่ชัดแฮะอย่างเงี้ยค่ะมันมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะใช้ในการปรับกรอบหน้าให้ชัดขึ้น
จริงๆแล้วก็เราต้อง approach หรือว่าดูก่อนว่าจริงๆปัญหาของเราที่กรอบหน้าไม่ชัดเนี่ยเกิดจากอะไร ซึ่ง
อือฮึ
คนโดยส่วนใหญ่นะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเกิดจากผิวที่มันเริ่มหย่อนคล้อยขึ้นหรือผิวที่มันไม่กระชับ
อื
ซึ่งอันเนี้ยค่ะ
ม
แพทย์ก็จะเลือกเป็นกลุ่มที่เรียกว่า energy based device หรือว่าที่เราเรียกง่ายๆว่ากลุ่มเลเซอร์นั่นเองค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
ก็คือช่วยในการยกกระชับชั้นผิวทำให้ผิวแน่นขึ้นหรือว่ากระชับขึ้นนะคะ
อือฮึ
ซึ่งตัวหลักๆก็จะเป็นตัว
อืม
Thermage ซึ่งเป็น Radio Frequency ก็คือทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นกับอีกตัวหนึ่งที่มีมานานเหมือนกันก็คือ
อือฮึ อือฮึ
Ulthera ค่ะ หรือ Ultherapy เป็นคลื่น
อือฮึ อือฮึ
อัลตราซาวด์ ตัวนี้ก็จะช่วยยกให้ขอบหน้าชัดขึ้น
มีคนไข้ต้องถามน้องแอมทุกวันแน่นอนว่าเอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไงจะเลือกแบบไหนคะ
ถามเยอะมากค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสงสัยว่าจริงๆแล้วอันไหนเหมาะกับหน้าเราหรือเราควรจะทำอันไหนมากกว่า
ต้อง
ทีนี้หลักง่ายๆเลยค่ะ
ใช่
ตัว Thermage เนี่ยเขาได้ เอฟ ดี เอ approve สำหรับเรื่อง
อะฮะ
tightening ก็คือการที่มันกระชับขึ้นหรือว่าแน่นขึ้นนะคะ ในขณะที่ตัว
ค่ะ
Ulthera เนี่ยเขาได้ เอฟ ดี เอ approve ในเรื่องการยกหรือว่า lifting
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่แก้มเยอะหรือว่าเนื้อเยอะนิดนึงค่ะ การใช้
ค่ะ
Thermage เนี่ยก็จะเหมาะกว่า เพราะมันช่วยกระชับทำให้เล็กลง เหมือนทำให้ผิวเนี่ยมันหดแน่นขึ้นค่ะ
ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือ
ใช่ ถ้าผิวเราบางหน่อย หรือว่ามันมีความหย่อนคล้อยที่เราอยากให้ผิวมันยกขึ้นไป Ulthera ก็จะเด่นมากกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องเลือกเป็นคนๆไปว่าคนนั้นเนี่ยลักษณะของปัญหาเหมาะกับอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยกลุ่มเนี้ยก็คือกลุ่มพวกกรอบหน้าไม่ชัดมีปัญหาจากการหย่อนคล้อย แต่ทีนี้ถ้าเกิดพวกอายุน้อยๆ แต่ว่าอยากปรับรูปหน้าอย่างเงี้ย อย่างที่น้องแอมบอกว่ารูปหน้าทรงหัวใจกำลังฮิต แต่เขาแบบเกิดมาหน้าแบบอาจจะกลมๆแบบสไตล์พี่อย่างเงี้ย ก็จะมีเทคนิคอะไรที่แพทย์จะช่วยได้บ้างคะในการปรับรูปหน้า
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นกลุ่มอายุน้อย หรือว่ากลุ่มอายุเยอะหน่อย แต่ว่าเราแก้ไขปัญหาเรื่องผิวไปแล้วนะคะ
อือฮึ
อันถัดมาก็คือจะเป็นในกลุ่มของการฉีด เป็นกลุ่ม injectables ซึ่งเราก็ต้องดูก่อนว่าการที่กรอบหน้าเราไม่ชัดเนี่ยเกิดจากอะไร
อือฮึ
อย่างเช่นถ้าเกิดจากกล้ามเนื้อ
อือฮึ
เกิดจากกรามค่อนข้างใหญ่
อืม
การใช้โบทูลินุมท็อกซินลดกรามเนี่ย
อือฮึ
ก็ทำให้หน้าดูมีขนาดเล็กลง แล้วก็กรอบหน้าชัดขึ้นได้หรือว่ากลุ่มที่มีความหย่อนคล้อยของผิวแต่ว่ายังไม่เยอะค่ะ
อืม
ก็สามารถใช้พวกโบทูลินุมท็อกซินฉีดด้วยเทคนิคที่เป็น
อือฮึ อือฮึ
lifting ก็คือเหมือนฉีดกรอบหน้าให้ผิวตึงกระชับขึ้น อันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อือฮึอือ
ซึ่งกลุ่มเนี้ยอยู่ได้ประมาณ หก เดือนนะคะ ตามฤทธิ์ของตัวโบท็อกซ์
ซึ่งมีอีกประเด็นหนึ่งที่คนน่ะพูดถึงกันกว้างขวางก็คือว่ากลุ่ม Botulinum Toxin เนี่ยมันมีเรื่องของการดื้อ
อ่าใช่ค่ะ
มันจริงไหมคะ แล้วมันยังไงเอ่ย
อันนี้ฟังดูน่ากลัวมากค่ะ จริงๆเราดื้อโบท็อกซ์เนี่ยระยะหลังเราก็ได้ยินบ่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ่าฮะ
คำว่าดื้อโบท็อกซ์ก็คือเราฉีดเราไม่ได้ผลใช่ไหมคะ
อือฮึ คือจากเดิมเคยได้ผลทุกครั้ง กลายเป็นว่า เอ๊ะ ครั้งนี้ทำไมมันไม่ได้ผลเหมือนเดิมล่ะคะคุณหมอ
ค่ะ หรือว่ามันอยู่สั้นลง ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดไม่ได้เกิดจากเราฉีดจำนวน
อ่าฮะ
unit ไม่พอหรือว่าฉีดไม่ถูกเทคนิค อันเนี้ยเราก็ต้องมาดูละค่ะว่ามันเกิดจากการดื้อจริงไหม ซึ่งการดื้อจริงๆเนี่ยก็เกิดจากร่างกายเราสร้างแอนติบอดีต่อโปรตีนในโบท็อกซ์หรือว่าตัวโบทูลินุมท็อกซินเนี่ยขึ้นมา
อือฮึ ร่างกายนี่ไม่รักดีเลยนะ <laughs> จะสวยก็มาสร้างแอนติบอดี <chuckles>
ทำไมทำแบบนี้ค่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมร่างกายทำแบบนี้คะ <chuckles> สร้างแอนติบอดีต่อโบได้ไงคะ
<laughs> ค่ะ
เสียตังค์ไปตั้งเยอะ <chuckles>
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันมีจริงใช่ไหม อ่ะ แล้วทีนี้ยั่งไงถ้าเกิดกรณีคนไข้เป็นอย่างเงี้ยคะ
ใช ค่ะ สาเหตุของการดื้อโบท็อกซ์เนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่ฉีดบ่อย
อืม
ฉีดปริมาณ
อ่าฮะ
unit ครั้งหนึ่งเยอะมากๆ หรือว่าฉีดยี่ห้อหรือว่าแบรนด์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งเราสามารถไปทำการทดสอบได้
อ่า
ก็จะมีของที่ศิริราชที่มีแลบที่ทำการทดสอบว่าดื้อจริงไหม
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าเราอาจจะลองฉีดในจำนวน
อืม
unit ที่มากขึ้น ปรึกษาคุณหมอว่าถ้าฉีดด้วยจำนวนที่มากขึ้นเนี่ยได้ผลไหม
อือฮึ
ซึ่งถ้าคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าดื้อโบท็อกซ์จริงๆ
อืม อือฮึ
ทางแก้ก็คือเราต้องรอจนภูมิมันลดลงค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลา
อืม
หนึ่งถึงสอง ปี
รอจนเหี่ยวเลยนะนั่นน่ะ <chuckles> Literally รอจนเหี่ยว
ใช่ค่ะ
<chuckles>
แล้วก็กลับไปใช้ยี่ห้อที่มีตัวโปรตีนต่ำแทน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ในท้องตลาดก็มีตัวที่โปรตีนต่ำ
อะฮะ
แล้วก็เคลมว่ากระตุ้นภูมิน้อยกว่าออกมาแล้วค่ะ
อะฮะ อา โอเค งั้นก็ยังไม่ต้องรอจนเหี่ยว ยังพอจะมีทาง
ใช่ ก็ยังมีทางรอดอยู่ค่ะ พี่ผิง
<chuckles> ดังนั้นนะคะ ก็จริงๆก็ต้องฟังไว้เลยนะคะว่าจริงๆอะไรที่มันมากไปก็ไม่ดี กินยาพร่ำเพรื่อก็ไม่ดี ฉีดโบพร่ำเพรื่อมากเกินไป บ่อยเกินไป ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการดื้อได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อา
แล้วก็วิธีปรับกรอบหน้าอีกอันนึงนะคะอันสุดท้ายโดยเฉพาะในผู้ชายค่ะ
อือฮึ
ก็คือการฉีดตัว
อืม
Hyaluronic Acid หรือว่าตัวฟิลเลอร์
อือฮึ
เพื่อช่วยสร้างกรอบหน้าขึ้นมาค่ะ
อื้อฮือ ยังไงบ้างคะ
ก็คือเราสามารถใช้ตัว Hyaluronic Acid อะค่ะ ซึ่งมันเป็นสารที่จริงๆแล้วมีอยู่ในผิวเราอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่ว่าการที่เราเอามาใช้ฉีดเนี่ย
อืม
เราใช้ตัวที่สังเคราะห์ขึ้นมา แล้วก็เพิ่ม process บางอย่าง เช่นการเพิ่ม cross link เพื่อให้มันอยู่ได้นานขึ้น
อือฮึ อือฮึ
มาฉีดเข้าไปแทนเนื้อเยื่อของเราเพื่อให้มันดูมีกรอบหน้ามากขึ้นค่ะ คือเราจะวางไปบนกระดูกเลยค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนกระดูกในระยะสั้นๆ
อืม อือฮึ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ
ก็คือมันก็ปรับรูปหน้าอย่างผู้ชายบางคนอาจจะอยากให้แบบมีโหนกบางส่วนที่ชัด มีสันบางอย่างที่ชัด ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วย
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เรื่องฟิลเลอร์เนี่ยนะ พี่ว่าเวลาพูดไปเนี่ยบางครั้งในความรู้สึกของคนไข้เนี่ย เรื่องแรกที่กลัวเลยก็คือกลัวไม่เป็นธรรมชาติ เรื่องที่สองก็คือได้ยินมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องผลข้างเคียงต่างๆ
อาใช่ค่ะ
น้องแอมเจอเรื่องนี้บ้างไหมคะเวลาคนไข้กลัวอย่างงี้
เจอบ่อยเลยค่ะ จริงๆแล้วคนไข้ทุกคนก็จะถามก่อนเลยว่าจริงๆแล้วผลข้างเคียงเนี่ยมีอะไรบ้าง
อือฮึ
วิธีการฉีดเนี่ยมันปลอดภัยแค่ไหนต้องระวังอะไรบ้าง
อืม
อันแรกเลยค่ะ คิดว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องมาตรฐานของตัวฟิลเลอร์ เราต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่าอ่ะเราไปรับบริการในที่ที่มีมาตรฐาน
อืม
ใช้ตัวฟิลเลอร์จริงก็คือเป็น
ค่ะ
hyaluronic acid ไม่ใช่อย่างอื่น อย่างเช่นซิลิโคนเหลว คอลลาเจน ซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้กันแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
อันถัดมาก็คือเทคนิคการฉีดเนี่ยต้องได้มาตรฐาน มีวิธีฉีดที่ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ sterile ทำให้ลดโอกาสการติดเชื้อ ลดโอกาสการเข้าเส้นเลือด ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นผลข้างเคียงที่ค่อนข้างสำคัญ
อือฮึ
แล้วก็น่ากลัวของฟิลเลอร์เลย
อืม ๆ ที่เราเห็นเป็นข่าวกันอะเนาะ
เพราะฉะนั้นก่อนฉีดก็แนะนำว่าให้หาข้อมูลโดยเฉพาะเกี่ยวกับสถานพยาบาล แล้วก็คุณหมอที่จะดูแลเราว่าได้มาตรฐานแน่ๆค่ะ
แล้วก็ควรจะกล้าถามไปเลยเนาะว่าที่จะฉีดให้เป็นยี่ห้อไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ ควรจะถามรายละเอียดก่อนเลยค่ะ ว่าคุณหมอ plan ว่าจะฉีดแบบไหน จะใช้ยี่ห้ออะไร อยู่ได้นานเท่าไหร่
อือฮึ
นี่ก็จะดีที่สุดค่ะ
อืม เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
จริงแล้วที่แบบ คือเรื่องความสวยความงามเนี่ยนะ มันแล้วแต่คนมองเนาะ พี่ก็จะได้ยินบางคนเนี่ยบอกว่าสวยธรรมชาติแหละดีสุด อย่าไปทำอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็จะปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ทำ ฉันสวยธรรมชาติอะไรต่างๆ ในฐานะที่จริงๆน้องแอมก็ทำงานเกี่ยวกับด้านความสวยความงามเนี่ย มองประเด็นทัศนคติพวกนี้ว่ายังไงคะ
จริงๆแอมค่อนข้างเป็นกลางค่ะ คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วการที่เราดูแลตัวเองเนี่ย
อือฮึ
เรียกว่าทำสวยก็ได้ค่ะ การที่เรามาทำเลเซอร์ หรือว่าฉีดไม่ว่าจะเป็น
อืม
botulinum toxin หรือว่าฟิลเลอร์เนี่ย
อือฮึ
จริงๆแล้วคิดว่าเป็นการทำเพื่อ maintain ก็คือ
อืม
ทำให้ความสวยของเราเนี่ยอยู่เท่าเท่าเดิมเท่ากับตอนที่เราอายุน้อยกว่านี้ค่ะ หรือว่าเรา delay process การเสื่อมตามธรรมชาติลงมากกว่า
อะฮะ
โดยที่เราอาจจะมีการแบบแก้ไขข้อบกพร่องโดยที่สำคัญเลยอะค่ะ คิดว่าเรายังรักษาเอกลักษณ์ของใบหน้าของเรา แล้วก็คงความเป็นธรรมชาติอยู่
อะฮะ
โดยที่ไม่ทำให้มันดูผิดธรรมชาติหรือว่าทำมากเกินไป คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ลงตัวมากที่สุดค่ะ คือสมมุติว่าเราไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับใบหน้าเลย
อืม
หรือว่าเราไม่ได้มีจุดบกพร่องอะไรที่เราอยากจะแก้ไข จริงการที่ไม่ทำอะไรเราอาจจะดูแลเพื่อเมนเทนจากข้างใน อันนี้ก็ดีที่สุดแน่นอนค่ะ
ส่วนตัวพี่ก็เห็นด้วยนะ คือพี่ว่ามันก็แล้วแต่ คือหน้าใครก็หน้าใครเนาะ จะชอบแบบไหนก็
ค่ะ
ก็แล้วแต่
ค่ะ
อย่างส่วนตัวพี่อ่ะ พี่ก็พยายามดูทั้งข้างในข้างนอก อย่างข้างในอ่ะ อาหารออกกำลังก็อย่างที่น้องแอมเห็นเนาะ ก็ทำทุกอย่าง
ค่ะ
แต่พี่ก็ยอมรับแบบว่าข้างในอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ไหว พี่ก็ มีข้างนอกให้น้องแอมบ้าง เพื่อนหมอคนนู้นคนนี้บ้าง ทำเองบ้างอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ค่ะ เราก็ต้องเสริมนิดหน่อยเนาะค่ะ
ถูก ถูก มันต้องเสริมนะ บางทีมันแบบมันเห็นกระจกก็อดไม่ได้นะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เราจะแบบออกกำลังอย่างเดียวหน้าก็ไม่เรียวสักที <laughs>
ใช่ค่ะ เราก็ทั้ง inside out outside in ทั้งคู่ค่ะ เป็น investment แบบสาวๆของเราค่ะ
<chuckles> โอเค ก็จริงๆขอบคุณน้องแอมมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครเนี่ยมีคำถามอยากติดต่อน้องแอมช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ยินดีมากค่ะ จริงๆแล้วแอมก็อยู่บนแพลตฟอร์ม SkinX กับพี่ผิงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ปรึกษาที่ work มากๆอันนึง สามารถเจอกันบน SkinX ได้ค่ะ หรือว่าจะคุยกันใน direct message ผ่าน Instagram ดี อาร์ จุด เอ เอ็ม พี ก็ได้นะคะ ดอกเตอร์แอม หรือว่าจะติดต่อผ่าน Single Being Podcast ก็ได้เช่นกันค่ะ ได้ทั้งสามช่องทางเลยค่ะ
ไอ จี แอม พี่ก็ไปฟอลมาแล้ว มักจะมีทิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังก็ไป follow แล้วก็ถามไถ่คุยกับคุณหมอแอมได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมอแอมแพทย์หญิงอภิชยาธัญญาวุฒิมากๆเลยค่ะ ขอบคุณน้องแอมค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เรานัดไปทำสวยกันอีกนะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็สวยเป๊ะกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรเป๊ะๆอีกก็ต้องลองติดตามกันนะคะ ว่าหมอจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ฟัง ถ้าไม่อยากพลาดก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กด follow ในแพลตฟอร์มที่คุณฟัง podcast นะคะ ไม่ว่าจะเป็น SoundCloud Spotify YouTube Podbean หรือว่าใหม่ล่าสุดนะคะ แอดไลน์ Single Being ใส่เครื่องหมายแอดด้านหน้าด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวไปด้วยกัน ขอบคุณที่ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิตค่ะสวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต